มีลูกอมฟรีน้ำฟรีสายชาร์จแบตชาร์จฟรีมียาแก้เมารถยาพาราหน้ากากอนามัย กระดาษเช็ดชู่ผ้าห่ม2ผืนผ้าขนหนู2ผืนหมอนใบหนึ่งคัตเตอร์บัตรยาดมยาหม่องขนมทานได้ในรถครับ มีเจลล้างมือแอลกอฮอล์สำลีไวไฟเล่นฟรีสายร้อยหน้ากากอนามัยพวงกุญแจปากกาดินสอหยิบได้ใช้ได้ครับ
เหรอคะ
ก็คือเราได้รับจากบางครั้งเนี่ยผู้โดยสารบางคนขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
คือเขาให้ทิปเรา
อืม
เราถามเขาว่าให้ผมทำไมผมไม่เอาหรอกครับผมคิดว่าผมน่าจะซื้อได้
อืม
เขาก็ให้มันก็เลยทำให้ผมมีแรงบันดาลใจตรงนั้นและอีกอย่างหนึ่งคือว่าเราอยากเป็นคนดี และเราเกิดมามันเลือกเกิดไม่ได้เราอยากเป็นคนดีเนี่ย เราซื้อขายตามเซเว่นมีไหมมันก็ไม่มี
อืม
ผมก็เลยทำแบบนี้ผมเลือกที่จะเป็นคนดี เลือกที่จะทำเพื่อสังคมเลือกที่จะทำเพื่อคนอื่น เหมือนกับคนอื่นให้เราเราก็ให้คนอื่น
ค่ะ แล้วคุณลุงเอาทุนมาจากไหนคะ
ก็ทุนจากวิ่งรถได้แต่ละวันแล้วก็เงินบางครั้งผู้โดยสารเขาปัดเศษให้มาอย่างเงี้ย เราก็รวบรวมใส่ครับ
แล้วที่บ้านคุณลุงครอบครัวมีปัญหาไหมคะที่ทำแบบเนี้ย
ไม่ครับ ทุกคนเข้าใจ เพราะเราต้องอธิบายให้เขาฟังว่าเมื่อทุกคนขึ้นมามันได้กินไหมได้ใช้ไหมทุกคนก็ได้ใช้ได้กินทุกคนเข้าใจครับคือเรื่องกับครอบครัวไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้
ค่ะแล้วมีลูกค้าต่างชาติลูกค้าคนไทย รับของคุณลุงหมดไหม
ก็รับอะครับอย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ให้หน้ากาก เนี่ยตรงหน้ากากผ้า ผมก็ให้เขาเพราะมันเขาอาจจะ มาประเทศไทยเขาอาจจะอยากได้ของไทยๆก็เลยเอาอันนี้ให้เขาครับ
อ๋อเป็นคนต่างชาติเหรอคะ
ครับผู้หญิง2คนครับ
เสียงตอบรับของผู้โดยสารเป็นไงบ้างครับที่ขึ้นรถ
ถ้าเป็นเรื่อง การตอบรับเนี่ยดีมากครับตอบรับดีมาก คือผู้โดยสารเนี่ยเขาขึ้นมาเขาตกใจเมื่อเขาเห็นว่าฟรีเขาก็เริ่มยิ้มละเริ่มหยิบกิน
อืม
คือคนที่กินเขาตั้งใจกินจริงๆ คือเขาชอบ ว่าทำไมผมถึงทำแบบนี้ แล้วก็มันในสังคมไทยมันหาไม่ได้
ครับ
อย่างเงี้ย
คุณลุงเริ่มต้นในโครงการนี้มานานยังฮะ
เป็น10 ปีแล้วครับคือเริ่มจากลูกอม3 เม็ด คือผมขับไปได้ยินผู้โดยสารนั่งข้างหลังผู้หญิง3 คนเขาบอกว่า อยากอมของหวานๆ พอดีผมหยิบมาจากกระเป๋าลูกอม3 เม็ดผมก็เลยส่งให้ผู้โดยสารเขาก็บอกว่าไม่เอาลุงเดี๋ยวซื้อใหม่ไม่เป็นไรลุงเดี๋ยวลุงจอดซื้อข้างหน้าปุ๊บโอ้กินเลย ก็ได้3 เม็ดจากแรงบันดาลใจ3 เม็ดว่าเราทำเพื่อคนอื่นได้
อืม
ผมก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนเต็มรถเนี่ยครับบางคนก็บอกว่าเกะกะ
อืม
บางคนก็บอกว่าสกปรก
อืม
บางคนก็บอกว่าเกิดเขากินตายลุงรับผิดชอบชีวิตเขาไหวไหม
อืม
แต่พวกนี้ก็มีประมาณไม่กี่คนนะครับ
มันของทุกอย่างแพงแบบเนี้ยคุณลุงคิดว่าทำแบบเนี้ยจะสู้ต่อไปไหวไหมคะ
คือผมคิดว่าผม สู้มาถึงขนาดนี้แล้ว คือผมยังไม่เห็นว่าถึงมันจะแพงนิดหน่อยแต่ถามว่า มันจะทำให้ผมเปลี่ยนใจไหมคงไม่อะครับ คือผมก็ถ้าวันไหนผมมีผมก็รีบซื้อ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยมีผู้โดยสารคนหนึ่งเขาให้ บัตร รูดของโลตัสมา500เขาว่าลุงทำแบบนี้ดีนะทำเพื่อคนอื่นเขาเห็นว่าเราทำเพื่อสังคมเขาให้เราไปรูด500แล้วมื้อเช้าเนี่ยคุณเชื่อไหมวันนี้ทั้งวันผมจะเจอแต่เรื่องดีๆอย่างเมื่อเช้าเนี่ยเริ่มต้นเลยก็มีผู้ชายคนหนึ่ง ให้ทุนมาผมซื้อ1,000เนี่ยวันเนี้ย ผมถึงแบบโอ้ เราจะตายมันก็ไม่ตายสักทีมันจะเป็นแบบเนี้ย คือเวลาผมไม่มีมันก็จะมีคนช่วยผมโดยที่ผมไม่ร้องขอเขาอะไรเลย ผมก็บอกว่าพี่เงินนะพี่เอาให้ผมทำไมไม่เอา เขาก็ไม่ยอม
เรามีน้ำใจเยอะกว่าถ้าคุณมองมาแล้ว ต้องมีตั้ง300